อัสเดิมเริ่มทีนั้น ออกยาทักษิณขึ้นปกครองพระนคร เศรษฐกิจมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง ได้มีเสนาผู้หนึ่ง ยกพลเข้าโจมตี โดยมีนกหวีดเป็นอาวุธ จนท่านออกยาต้องหนีจรราจากพระนคร มาจวบจนสมัยแห่งแม่หญิงยิ่งลักษณ์ เศรษฐกิจมิขัดสน ประชาชนก็มีกิน กองทัพนกหวีดเดิมนั้นไซ ได้เข้าโจมตีอีกครา จนต้องหนีจรราไปตามกัน มาจนถึงกาลบัดนี้ ยุคสมัยแห่งเจ้ากรมพระยาตู เศรษฐกิจขุ่นเคือง ไพร่ฟ้าพากันล่ำไง ข้าใครอยากรู้ยิ่งนัก ว่ากองทัพนกหวีดเหล่านั้น มัวทำประการใดอยู่เล่าสหายเอ๋ย